วัดป่าเลไลยวรวิหาร ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,200 ปี โดยปรากฏในพงศาวดารเหนือว่า พระเจ้ากาแตได้โปรดให้บูรณะวัดนี้เมื่อปีพุทธศักราช 1724 แสดงว่าวัดนี้มีการสร้างมาก่อนหน้านั้น ภายในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อโตขนาดใหญ่สูง 23.46 เมตร เป็นศิลปะสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นฝีมือของช่างอู่ทองแท้ องค์พระประดิษฐานอยู่ในวิหารที่สูงใหญ่มองเห็นได้แต่ไกล เดิมที่องค์พระประดิษฐานกลางแจ้ง ต่อมามีการสร้างวิหารครอบเพื่อปกป้ององค์พระ วัดป่าเลไลยยังมีความสำคัญในวรรณคดีไทย โดยปรากฏในเรื่องขุนช้างขุนแผน ว่าเป็นสถานที่ที่ขุนแผนมาบวชเรียน ในสมัยเป็นเอนแก้ว นอกจากนี้วัดยังเป็นศูนย์กลางศรัทธาของชาวสุพรรณบุรี มีการจัดงานนมัสการหลวงพ่อโตปีละ2 ครั้ง ในวันขึ้น 5-9 ค่ำเดือน 5 และเดือน 12 การมาเยือนวัดป่าเลไลยวรวิหาร นอกจากจะได้สักการะหลวงพ่อโต ยังเป็นโอกาสในการสัมผัสประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน พร้อมทั้งชื่นชมสถาปัตยกรรมและศิลปะที่งดงาม ซึ่งสะท้อนถึงความศรัทธาและภูมิปัญญาของชาวสุพรรณบุรี